สบายดีอีแม่
สบายดีค่ะ
โดยแม่ โตนี้ ส่วนนี้ลักษณะ
แต่เสือเมียว่าเลยนะ
มาพี่แม่
แม่ มาก่อนแม่ ของเขามาค่ะ
สวัสดีก่อนแม่
โดย
คุณป้าเพิ่นบอกว่า ใครไม่ดูก็ไม่ต้องดู ป้าจะดูเอง
โดย
แล้วคุณป้าก็ซื้อน้ำ
ขอบคุณล่วงหน้าแล้ว เขาว่าจะดูเองก็ได้
เอา คุณป้าบอกให้ซื้อน้ำให้สามคน มาค่ะ จับขนมไปเอื้อย
ดีค่ะลูก
ไปหาอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวมึงนั่น เฮ้ย
ยังบ่ได้อาบน้ำทีเดียว
ยัง มาเอื้อยมาจัดแล้วๆ คุณป้าฝากเงินมา 1,000 300 ให้บ่าวบอยสั่น ซื้อน้ำให้อันน้องหรั่ง น้องทิว แม่สอน
ขอบคุณค่ะ แม่ยายสอนก็จะได้กิน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอาไปลกหญ้าเมื่อย
โดย เสียหญ้าไปดูจุยแล้ว
โดยอีแม่
กี่บาทคะ
อีแม่
เจ้าพนัง
700
อีแม่
โดย
มื้อนี้อีแม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าใช่ไหมคะ
โดย
ง่วงง่ายเลย
เออ แม่น
เขาบ่ไปเกี่ยว
แม่น
ซิมอนก็เอาแพ็คหนึ่ง
มันเป็น
ขอบ
ข้างใน
เออ เอาวางลงก่อน ไปไล่ก่อนดู มึงบวกก่อน เอาเครื่องคิดเลขมาบวกก่อน สิเลยงก
เดี๋ยวเอา ไปเป็นสุดแล้วมา
แม่ไปเลือกเอาน้ำนะ
น้ำอะไร
เครื่องดื่มผัวเจ้าน่ะแม่
มาเอาไหม
เอ็มร้อย
อะไร
เอ็มร้อยสปอนเซอร์ผัวจะกินนะ
มาเลย
โอ้ย อย่าเพิ่มกำลังแฮงให้มันเลยเด้อ ไม่แล้วมันเซิงตัวเองแล้วทรมานตัวเองหั่น สิตายเขา
มันม่วน ไม่ม่วนบ่
ค่ะ
เอา
ก็ว่าตามจริงแล้วเนาะ
เอาอีกแม่
ไอ้บ่
ร้อย
เอาอ้วน มึงสิเอาหยังนะ แม่คือแฮงแท้ อีแม่บ่ย้านบ่ พูน บวบวบวบอยู่แม่ จักหยังแม่
โอ้ เขาได้เอา เอาผู้เดียว
เอากับผู้เดียวจ้ะ
เอาสตอสติ้งนะ
มึงอย่ากินหลายพวกที่มันซ่าอันนั้น มันแห้งกะอ้วนกว่าเก่า มันใหญ่อะลีใด
เตะลาย ย่างเก่ากิน ย่างเก่ากิน
กูสิส่งเมือให้พ่อใหญ่ดาวเลยแหละ
แล้วไปเรียนยังบ่มันไม่ใหญ่ออกข้างนอก
เออ ของไผของมัน
เท่านั้นแหละเนาะ
ผัดไปใหญ่เที่ยงทุกวันนี้เที่ยงของ
เอามาอีกเนาะ อันขอบ มันมีจักถุง เอามา ไปกินตัวนี้ก่อน
กับนมอันนี้นะ
บ่ บ่ได้ยากนม กินกับมันก็แซ่บ มายืนเรียงกัน
ยืนบ่ให้นั่ง
อยู่ 200
ตามมันได้หลัง
นั่งจั่งซี้ก็ได้ ย่อเข่า ขอบคุณคุณป้ามากๆ นะครับ
แม่เอายังเพิ่มอีก
เอา
ขอบคุณหลายๆ นะครับคุณป้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับคุณป้าครับ
ที่ว่าซื้อ
คุณยาย
เลี้ยง ขอบคุณหลายๆ ให้ลูก
ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณยาย
ความเจ็บบ่ให้
เหลือเท่าไหร่เนาะ
ความไข้บ่ให้เจ้าเห็น ความเจ็บบ่ให้เจ้าพ้อ พ้อแต่กองเงินกองทอง
ร่ำรวย ร่ำรวย
ค่ะ เอานายตะเวน โอ้ย อย่าดึงนะ ผู้เอาตัวผู้
มอง มอง เออ มาเก็บ นี่ นี่ นี่
เอามาสามโลด
เอาตัวใดอันใหญ่อันน้อย
อีแม่เอิ้นจีโน่มาเอานำแน่
จีโน่เอ้ย
เอ้ย
จีโน่
คุณป้าลืมจีโน่ด้วยนี่ จีโน่ก็ต้องได้กินนำกัน
กินนำกันเลยสามหนุ่มเขาน่ะ
จีโน่มาหลับ
ของคุณป้าเป็นลืมน้องโตโน่
บ่ คุณป้าบ่เห็น เพราะว่า
โน่คือไปเลี้ยง
เครื่องดื่มอีกค่ะ
จีโน่เราเลี้ยงใครอ่ะ
เอาอีกเครื่องดื่มอีกเนาะ อันนี้ก็
ไล่หมาสิ
บุหรี่อะไรคะ
อันนี้จะเอา
20 บาทเด้อ น้องนี่
ยัง
นอนสองสี่บ่
ยังมาหา
เหลืออีก 100 แม่
เอายังไง
จีโน่อีก 100 เนาะ เลือกเอา
100 จีโน่
เออ เหลืออีก 100 ให้จีโน่ซะ จะไปนั่งกินอยู่ตู้พุ้นนั่นไหมเนาะ
มื้ออื่นสิซื้อน้ำ
มากินนะบาดนี่ ป้าซื้อให้แล้วก็กินตัว
โดยต้องซื้อกินเนาะ
บ่เห็นเด้ เห็นแต่สามคน ยับเข้ามา จีโน่คือนั่งอยู่เทิงพุ้น
กินบ่ กินนำกัน
คือนั่งอยู่ทางหลังบักอ้วนพุ้น
กินนำเฮาแน่ เจ้าบ่กินมันบ่แซ่บ
อยากให้ผัวกิน อยากให้ผัวอิ่ม
โอ้ย อยากให้เมียอิ่มคือกัน บำรุง
ป้า หนูรู้สึกหมั่นไส้สองผัวเมียนี่มากเลย
นั่งนั่น
ขึ้นนั่งเทิงหั้นแล้ว
ห้านั่ง
แม่ อีแม่ขึ้นนั่งเทิงบ่อนจีโน่ ได้สามผัว อย่าแหย่กันหลาย
เขาก็แค้นต่อจะโดน
ป้อนแล้ว โน่ โน่ โน่
ฮะ
น่าจะปลาแล้วมันจะซ้อน
เออ ป้อนแล้วโลด
แงนเลยนี่
สามผัว
แงน
แม่ อีแม่ไหวบ่สามผัว
ง่าย
<laughs>
มึงกลับบ่ มึงกลับบ่ มึงกลับบ่
แม่ใหญ่สอนสามผัวพี่น้อง ไผสิหมานส่ำนาง ขอบคุณมากนะครับคุณป้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ นะครับคุณป้า
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่
เบิดทุกผู้ทุกคนผู้ใดติดตาม
คอยซัพพอร์ต คอยดูคลิปเด้อ
น้องหรั่งและน้องทิวและน้องโตโน่ และคุณแม่ใหญ่สอนค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ป้อนได้อีกกำลัง
สูแม่กูสิแค้นตาย
น้ำมีหลายอยู่เนาะไอ้หรั่ง เอาไอ้หรั่งป้อนแล้วไหม
สามผัว ผัวใดหล่อค่ะ
คอมเมนต์มาค่ะ
คอมเมนต์มาเด้อ ผัวใดหล่อ ผัวกกคือผัวกลางคือผัวน้อย เจ้าก็สิกเข้ามาพี่นี่ กูทำไกลอะ แม่ว่านี่จะ
สีกเข้าไป เออ นั่งหันหน้าใส่เมีย นั่งเข้าไป
อิ่มแล้ว
ป้อนนะแม่ อีแม่ลาวอยากอยู่นะ
พอแล้วแม่ พอแล้ว
ลูกจะตาย
เออ
ป้อนเมีย
ไอ้หรั่ง
เอาแบบนั้น
ไอ้หรั่ง ป้อนแล้วแม่หนู
ตัวใดแซ่บแม่
ป้อนแล้วหนู
สีขาวกับสีนี่
สีขาวหวาน
ลูกของแซ่บสีขาว
แม่ใหญ่สอนแล้วสิแคะขนมเช็ดมันก็ย่อง
น้ำก็บ่มี
เอาน้ำมากินหน่อยไหม
<laughs>
แม่
โดย
น้ำหั่นน่ะนะ เอ้า ก็น้ำที่คนออกมาจากตู้หั่นเด้ น้ำหยังซะ
สปอนเซอร์
อยู่ในไส
นั่นเด้ นั่นใส่ถุงเด้
เอามากิน
เจ้าสิกินจั่งใด
แข่งขนม เอา
พอแล้ว ขอกินน้ำ <laughs>
เนี่ยครับ
ไหนเห็นบ่ สุดท้ายก็มักอีแม่เลยเด้ ป้อนเอา ป้อนเอา เห็นบ่ แม่ น้ำหยดลงหินทุกวันแม่
ป้อนเลยลูก เร็ว
บ่ได้ บ่ได้โตโน่
ก็อ้าวบ่นั้น
ผัวอีแม่เป็นหยัง <coughs> ผัวอีแม่เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
มึงเป็นหยังหรั่ง
ส่องขนม
กูบอกป้อนเมีย เอาน้ำเนาะมาป้อน
ของมึงกันเนาะ
ไอ้หรั่ง นี่ นี่ไอ้หรั่ง
แค้น โอ้ ตัวใดแซ่บ น่าจะเป็นคือหลายแท้บ่แม่
เนาะเบิด
มันจะเป็นสามถุง
บ่ หมายถึงในถุงหนึ่งนะมันหลายอีหลีนะ
หลาย
เก็บเพื่อสิเบิดจนเมื่อยเนาะ
สีฟ้าแซ่บ มันหวาน
ตัวใดแซ่บเนาะ
รสขาวบ่ รสขาวนั่นแหละ
โอ้ย แม่งอนหยัง
แม่งอนหยังล่ะ มีความสุขดี
แสดงออกมาดู ความมีความสุขนะ แสดงให้ FC เห็น เอาน้ำ เอาโดเรมอน
เต็มถุง อันนี้เขาต้องกินกับนม
เขาโทรมาบอกให้เลยนะ
อันนี้เอากินเลย
เขาแชทบ่
สิเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ สีฟ้ากับดำนี่
กินก่อนเมียนะ แต่ให้ผัวแพงกินตำหลัง
บ่แล้วกับผัวแหละกินก่อน
อ๋อ จะกินก่อน
โอ้ ใครสิเคยเมียกินก่อนเมีย
อย่ามาเถียงกันอยู่นี่เด้อ
กินก่อน ถ่ายคลิปอยู่ลูกพี่ อันหมอนี่ก็มันเบิดแล้วก็จักเล่มยังหมอนี่ก็ได้ จักเล่มซองเปล่ามันเลย
คุณป้าจานหาย ทั้งขนมทั้งน้ำ
เนาะ ครบชุด
พี่น้องเลือกเป็นนะ สมุนไพรนะ เห็นบ่ พี่น้องก็สิได้จากลากันเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ที่เลี้ยง
คุณป้า คุณยาย
อิ่มหนำสำราญ ผู้ทางนี้ผู้ทางนั้น
ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง
อยู่ดีมีแฮง รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม
ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ คุณป้าคุณยาย
หอมแก้มจิโน่บัดนี้แม่
เคยมันก็เคยแล้ว
อีแม่ละเขินเอง
เดี๋ยวแล้วจะมาพูดบ่เคยแล้วมันก็ก้มใส่มันก็ มันบ่จูบบ่เจ้าคือบ่
สิหอมเขาบ่คือ
หอมแก้มบักอ้วนแม่
อ้วน
บ่แม่นไอ้หรั่งเด้อย่างมาสิมาหอมเฮา
อ้วนก็คือกันแล้วมันอยากเขิน ผู้บ่เคยมันก็เห็นว่าเคยๆ มันจั่งหอมได้
ย่างมาสิมาหอมเฮา ย่างมาหอมมาเสย
โดยส่ำนี้เด้อพี่น้อง
หมูป้อน
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้ยไป
กราบลาพ่อแม่พี่น้อง
มื้อหน้ามื้อในพ้อกันใหม่